นับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โหโอบาเมยังครับไม่สนกลับพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังมีข่าวถูกโยงกับเชลซีนะครับมาฟังกันหน่อย แหล่งข่าวใกล้ชิดของปีแอร์ อเมริกโอบาเมยังครับกองหน้าของบาร์เซโลนาเนี่ยยืนยันว่าตัวนักเตะเนี่ยไม่สนใจที่จะกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังมีข่าวว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจนะครับแข้งวัย 33 ปีครับย้ายไปค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูเนี่ยเมื่อช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาด้วยสัญญาจนถึงปี 2025 พร้อมกับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเลยทีเดียวครับด้วยการซัดไป 13 ลูกกับ 1 แอสซิสต์จากการลงสนาม 23 เกมในทุกรายการนะครับอย่างไรก็ตามครับการมาถึงของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยทำให้ดาวยิงทีมชาติกาบองครับถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของตัวเองในขณะที่ทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเองเนี่ยก็ต้องหาทางลดภาระเพื่อปรับตัวเลขให้ในบัญชีนะครับมีรายงานครับว่าทางสิงห์บลูเชลซีเองเนี่ยมีการติดต่อกับตัวแทนของโอบาเมยังครับเรื่องความเป็นไปได้ในการดึงเขาเนี่ยกลับมาเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งแต่ว่าสื่อทางมุนโดเดปอร์ติโบครับสื่อดังแดนกระทิงดูเนี่ยเผยว่าทางโอบาเมยังครับไม่มีความคิดที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และทางสโมสรเนี่ยก็ไม่ได้มีการกดดันให้ต้องย้ายทีมด้วย แหล่งข่าวใกล้ชิดกับนักเตะเนี่ยบอกว่าโอบาเมยังครับมีความสุขเป็นอย่างดีที่บาร์เซโลนาและเขาเนี่ยไม่คิดจะย้ายทีม แต่เข้าใจกันว่าทางโทมัส ทูเคิลครับกุนซือของเชลซีเนี่ยบอกกับบอร์ดบริหารว่าต้องการโอบาเมยังครับเนื่องจากเคยทำงานร่วมกันมาแล้วที่บรูเซียดอร์ทมุนด์นั่นเองนะครับโอ้โห อันนี้ครับก็คือว่า โอบาเมยังครับไม่อยากจะย้ายทีมครับก็คือเขายังไม่มีแผนที่จะอำลาบาร์เซโลนาณตอนนี้นะครับทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยสำหรับอนาคตของโอบาเมยังนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงบ่ายๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ